สวัสดีครับ วันนี้ผม Beauty เอ็ม จี We Love Film Camera นะครับ วันนี้ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ มีกล้องฟิล์มมารีวิวนะครับ กลับมาเป็นกล้องฟิล์มนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้รีวิวกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่เป็นดิจิตอลไปนะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็คือกล้อง Canon Sure Shot นะครับ หกสิบ Zoom นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเดทก็คือมีตัว ใส่วันที่ด้วยนะครับ พอดีตัวนี้ยังไม่ได้เซตวันที่ให้เป็นปัจจุบันนะครับ โอเค อันนี้ก็ จะเป็น ตัว display display มันจะมีอยู่แค่นี้นะครับ เหมือนกับไอตัว Sure Shot แปดสิบห้า Zoom ที่รีวิวไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ คราวไหนไม่รู้ละ อ่ะ ทีนี้มาดู ภายนอกกันก่อนเนาะ สภาพนี่คือสวยมากเลยนะครับ มีรอย ขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุนะครับ ไม่มีแตกหักเสียหาย เนี่ยนะครับ ถ่านกล้องตัวนี้จะใช้เป็นถ่าน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ ก้อนเดียว ถ่านที่เห็นอยู่นี่นะครับ ผมซื้อจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ราคาขายอยู่ที่ก้อนละ ห้าสิบสาม บาท เสียดายมากเลยที่มันมีถ่านไม่ครบทุกรุ่น ไม่งั้นผมก็ซื้อมา หมดทุกรุ่นแล้วนะครับ แต่ผมจะซื้อเท่าที่ผมจะใช้เท่านั้นเองนะครับ จะไม่ซื้อหมด อ่า ใช้ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ เวลาใช้งานนะครับ ถ้าจะเปิดกล้อง ตอนนี้มันอยู่ที่ off นะครับ ก็คือถ้าเราจะเปิดกล้องเราก็หมุนเอานะครับ อ่ะ ผมจะหมุนไปที่ออโต้สีเขียวก่อนแล้วกันนะครับ นี่พอหมุนออกมาเนี่ยนะครับ เลนส์จะยื่นออกมาแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นนี่เลย เดี๋ยว สักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ ให้ดูเลนส์ใกล้ๆเลยนะครับ เลนส์ใสมากครับ ไม่มีฝ้าไม่มีรา สะอาดมากครับ อ่ะ อันนี้คือเปิดมาที่ออโต้นะครับ ถ้าปิดกล้อง ถ้าหมุนปิด เลนส์มันก็จะหุบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วหน้าเลนส์ก็จะปิดนะครับ ถ้าเปิดก็ อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งไปนะครับ กล้องรุ่นนี้ ถ้าในญี่ปุ่นจะถูกเรียกว่า Autoboy Juno นะครับ แล้วจะมีตัวพาโนรามาด้วยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรที่เป็นพาโนรามาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นในยุโรปจะใช้ชื่อว่า Prima Zoom Shot นะครับ แต่ตัวนี้ Sure Shot หกสิบ Zoom ตัวนี้เป็นของอเมริกานะครับ เป็นโมเดลของทางอเมริกา ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่โหมดไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ auto สีเขียว auto สีเขียวก็คือ แตะชัตเตอร์ไปครึ่งหนึ่งอะ เนี่ยไฟ สีนวลๆตรงนี้จะขึ้นคล้ายๆกับไฟหน้ารถ อันนี้มันเป็นมันเป็นไฟแก้ตาแดง ผมจะชอบเรียกว่าแก้ตาแดงจริงๆ มันน่าจะถูกเรียกว่ารถตาแดงมากกว่า แต่ผมชอบเรียกงี้นะครับ ก็คงจะไม่ว่ากันนะครับ เรียกสิ ไม่ใช่เรียก ผมพูด พูดไปพูดมาเลยลิ้นพันกันละ <laughs> โอเค แตะไปครึ่งหนึ่ง แช่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วกดถ่ายนะครับ โอเค แฟลชใช้งานได้ปกตินะครับ การซูมนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออก กดขวาก็ซูมเข้าเนาะ มันเป็นเบสิกอยู่แล้ว นี่ อันนี้ซูมเข้า ระยะเลนส์ซูมได้ไกลสุดที่ หกสิบ มิลนะครับ แล้วก็ซูมออกก็ กดปุ่มซ้าย ระยะเลนส์อยู่ที่ สามสิบแปดถึงหกสิบ มิลนะครับ อ่ะ โหมดมันก็จะมี auto เขียว ถ้า auto ตัวสีขาวอย่างนี้นะครับ แตะไปครึ่งหนึ่ง แตะชัตเตอร์ไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ไฟแก้ตาแดงจะไม่ ส่องออกมานะครับ ไฟแก้ตาแดงจะไม่ขึ้น ก็คือถ้ากดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็กดถ่ายได้เลย อันนี้นี่คือความต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโหมดอื่นบ้างดีกว่า โหมดมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายมาก อันนี้ก็เปิดแฟลชตลอดเวลานะครับ auto สองอันเมื่อกี้นี้ถ้าอยู่ในสภาพแสงที่แสงมันมืดๆ ไม่มีแสงมากพอแฟลชมันก็จะ ติดเองนะครับ ถ้าเป็น ที่ที่แดดเยอะๆ แสงเยอะๆเนี่ย แฟลชก็ไม่ติดนะครับ อันนี้เปิดแฟลชตลอดเวลา เปิดแฟลชตลอดเวลานี่คือ เป็นการบังคับให้กล้องเนี่ย ใช้แฟลชตลอดเวลาครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในที่ที่ มีแดดเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับถ่ายแบบย้อนแสงนะครับ หรือถ้าปิดแฟลช ปิดแฟลชอันนี้ก็คือบังคับให้กล้องไม่ใช้แฟลชนะครับ แต่อันนี้ ถ้าถ่ายตอนกลางคืนเนี่ย มันก็ต้องตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องเนาะ หรือว่าตั้งบนอะไรเรียบๆก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันนี่ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน แต่ตัวนี้ แต่ว่าไอ้โหมดนี้เนี่ย shutter speed จะต่ำนิดนึงนะครับ อ่ะ ผมหันไปที่มืดเลยแล้วกัน มืดแบบมืดตื้อเลยอ่ะ shutter speed เวลาที่ปิดแฟลชแล้วอยู่ในที่มืดนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสองวินะครับ อันนี้เหมาะสำหรับถ่ายแบบ กลางคืน มันก็ไม่เชิงว่า shutter B หรอกเนาะ เพราะถ้า shutter B เนี่ย ความเร็วชัตเตอร์มันจะหน่วงช้ายิ่งกว่านี้นะครับ ไอตัวนี้ผมเคยลองเอาไปถ่าย กลางคืนมาแล้ว ถ่ายแบบแสงไฟรถวิ่งให้มันคล้ายๆกับ shutter B แต่ว่า เส้นของไฟเนี่ยมัน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าชัตเตอร์ ต่ำสุดมาได้แค่ประมาณสองวิอย่างที่เห็นนะครับ อ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น Self Timer ตั้งเวลาถ่าย อันนี้ auto สถานเดียวครับ ไม่สามารถตั้ง เปิดแฟลช ตลอดเวลาหรือปิดแฟลชตลอดเวลาได้ auto สถานเดียวครับ อันนี้ สิบวิแน่นอน เพราะมันเป็น basic อยู่แล้ว ก็คือตัวนี้ โดยรวมมันก็มีอยู่เท่านี้เนาะ การใส่ฟิล์มก็เปิดฝา มาอย่างนี้นะครับ เปิดฝา เอากลักฟิล์มเนี่ย เอาที่เป็น จุกเนี่ยหงายขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปข้างขวาแล้วดึงหางฟิล์มพาดมาทางซ้าย ดึงมานิดเดียวพอให้มันถึงแกนข้างซ้ายเนี่ยพอนะครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วกล้องมันก็จะดึงฟิล์มเข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้มันจะ ชอบมีปัญหาตรงที่ว่าใส่ฟิล์มเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ดึงทันทีต้องกดถ่ายไปก่อนทีนึงมันถึงจะดึงนะครับ อันนี้คือปัญหาของกล้องตัวนี้ที่มันมี อ่า โอเค แล้วถ้าใช้เสร็จแล้วก็ ปิดนะครับ off ส่วนเรื่องของการตั้งวันที่นะครับ การตั้งวันที่ก็ ลองกดเล่นๆดูเอานะครับ เพราะว่าอันนี้ มันก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะ ถ่ายแบบใส่วันที่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใส่ก็กดปุ่มโหมดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ กดให้มันขึ้นขีดอย่างนี้นะครับ มันถึงจะไม่พิมพ์วันที่ลงในฟิล์มนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวผมตั้งไว้อย่างเดิมดีกว่านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ การรีวิวกล้องฟิล์ม Compact Canon Sure Shot หกสิบ Zoom เท่านี้นะครับ ถ้าในคราวหน้ามีกล้องตัวไหนที่น่าสนใจอีก หรือมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีก ผมจะ อัดคลิปมาลงให้ดูใหม่ครับ ก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับ วันนี้ผม Beauty เอ็ม จี We Love Film Camera ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ